ทุกสโมสรยักษ์ใหญ่ในโลกฟุตบอลล้วนมีจุดเริ่มต้นที่เต็มไปด้วยเรื่องราว วันนี้ Kick Off Stories จะพาย้อนเวลากลับไปยังต้นกำเนิดของพวกเขา คุณรู้หรือไม่ว่าแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดสโมสรที่แฟนบอลเรียกกันว่าปีศาจแดง แท้จริงแล้วไม่ได้เกิดขึ้นในชื่อนี้ แต่เริ่มต้นจากทีมเล็กๆ ของคนงานรถไฟ ในปี หนึ่งพันแปดร้อยเจ็ดสิบแปด พนักงานรถไฟ Lancashire and Yorkshire Railway ก่อตั้งทีมฟุตบอลขึ้นมาในชื่อ NewtonHeath แอล วาย อาร์ พวกเขาสวมเสื้อสีเขียว ทอง สนามก็เป็นเพียงพื้นที่เล็กๆ ข้างรางรถไฟ และเป้าหมายแรก ๆ คือเล่นเพื่อสุขภาพและความสามัคคีในหมู่พนักงาน เมื่อเวลาผ่านไป NewtonHeath เริ่มลงเล่นในลีกเล็ก ๆ และแม้จะมีความมุ่งมั่น แต่ปัญหาทางการเงินก็รุมเร้า สโมสรใกล้ล้มละลายจนแทบไม่เหลืออนาคต ในปี หนึ่งพันเก้าร้อยสอง จุดเปลี่ยนครั้งใหญ่ก็มาถึงเมื่อจอห์นเฮนรี่ เดวิส นักธุรกิจผู้มั่นคง ตัดสินใจเข้ามาลงทุน และกอบกู้สโมสรจากหายนะ เขาเสนอให้เปลี่ยนชื่อใหม่ เพื่อสะท้อนถึงการเริ่มต้นที่สดใสกว่าเดิม และนั่นคือที่มาของชื่อ Manchester United Football Club พร้อมกันนั้นชุดแข่งก็ถูกเปลี่ยนเป็น แดง ขาว ดำ เพื่อสื่อถึงพลัง ความกล้าหาญและความเป็นเอกลักษณ์ที่ชัดเจน หลังจากเปลี่ยนชื่อ ยูไนเต็ดเริ่มสร้างความสำเร็จแรก ๆ ของตัวเอง พวกเขาคว้าแชมป์ลีกครั้งแรกในปี หนึ่งพันเก้าร้อยแปด ตามด้วย เอฟ เอ คัพในปี หนึ่งพันเก้าร้อยเก้า นี่คือสัญญาณว่า สโมสรไม่ได้เป็นเพียงแค่ทีมเล็ก ๆ อีกต่อไป แต่กำลังกลายเป็นสโมสรระดับชาติที่แฟนบอลจับตามอง แฟนบอลเริ่มเรียกพวกเขาว่าปีศาจแดง ซึ่งมาจากสัญลักษณ์ความดุดัน และพลังในการต่อสู้ ชื่อนี้ติดปากและกลายเป็นเอกลักษณ์ที่อยู่คู่กับสโมสรจนถึงปัจจุบัน จาก NewtonHeath ที่เกือบหายไป กลับกลายเป็นสโมสรที่มีฐานแฟนบอลหนาแน่นที่สุดทีมหนึ่งในโลก นี่คือจุดกำเนิดของแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดจากทีมรถไฟสู่ปีศาจแดงผู้ยิ่งใหญ่ และนี่คือ Kick Off Stories เรื่องเล่าฟุตบอลที่มากกว่าประวัติศาสตร์